ไอ้ทำให้ความปรากฏแก่ปปชก็คือพวกเราทุกคน
ครับ
นะครับก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
นะคุณอันทำได้พวกเราสี่คนจริงๆห้าคนนะครับมีท่านพลเรือเอกพระจุลตามประทีปด้วย
ครับ
นะครับ ก็สามารถทำได้ทีนี้ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่มันแตกต่างจากรัฐธรรมนูญ สี่พัน ห้าสิบ ก็คือ เราจะสามารถรักษางบประมาณแผ่นดินได้เพราะว่า หนึ่งให้สิ้นผล
อืม
สองเอาคืนมาด้วยไอ้ที่ท่านใช้ไปอ่ะ เช่นใช้ สามหมื่นห้าพัน ล้านใช้ หนึ่งพันสองร้อย
แล้วถ้าเขา
ล้านเอาคืนมาด้วย
สมมตินะสมมติว่าผิดแล้วแจกไปแล้วอะแล้วจะเอาคืนยังไงอะ
ครับ ต้องเอาคืนก็ต้องยึดทรัพย์ก็ต้องทำไงก็ได้เอาคืนมาให้ได้อะ
อืมอืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดแล้วต้องเอาคืนนะครับ
ครับ
สามก็คือว่า ท่านจะต้องพ้นตำแหน่งด้วย
อืม
สี่ถูกตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วย
ตัดสิทธิ์ด้วย
เหล่านี้ทั้งหมดคือยาแรงที่จะให้เห็นว่าเป็นรูปธรรมว่าทำไมมันถึงจะต้องรักษางบประมาณแผ่นดินไว้
อืม
แล้วไอ้ที่ว่ามันมีความสำคัญเนี่ยถ้าไปเขียนแบบรัฐธรรมนูญ สี่พัน ห้าสิบ สำคัญแค่ไหนก็แค่สิ้นผลแล้วเอาเงินคืนยังไงอะ แล้วคนที่ทำเนี่ย ไม่ต้องรับผลลัพธ์อะไรเลยเหรอ และท้ายที่สุดคือไม่มีผลสืบเนื่องเลยเหรอ
ครับ
สมมุติแค่หลุดจากตำแหน่งกลับมาใหม่ได้แล้วยังไงล่ะหลุดจากตำแหน่งก็ต้องห้ามสมัครรับเลือกตั้งด้วยถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ถามว่าทั้งหมดที่เขาทำเขาทำอะไร
อืม
ง่ายๆครับมันมีเงินตามกฎหมายที่เขาจะต้องไปชำระให้กับธนาคารห้าแห่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ก็คือ
ธกสออมสิน
ธกส ใช่ไหมครับออมสิน
ธอส
นะครับธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์เอสเอ็ม
เอสเอ็มอีดี Bank
อี ดี Bank ครับแล้วก็
Exim
Exim Bank
ครับ Export Import Bank of Thailand
ง่ายๆเงินรวมกันห้าแห่งเนี้ย
ครับ
สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อือหือ
จริงๆอ่ะมันจะต้องไปดำเนินการในการชำระวาระแรกเลยที่ทำได้เพราะว่ามันมีมาตรา ยี่สิบ นะครับอนุห้านะประกอบกับมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ
คือ
ครับ
คือคือคือรัฐบาลไปเอาเงินจากห้าธนาคารนี้โยกโยกเงินจากห้าธนาคารนี้ที่พึงจะต้องเอาไปใช้หนี้
ถูกต้องคือเดิมทีรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรผิดรัฐบาลก็เอ้ย
ครับ
บรรดาธนาคารเหล่านี้มันมีเงิน
อืม
นะครับที่จะต้องเอาไปชำระเพราะเหตุว่ารัฐบาลไปให้เขา ดำเนินการบางประการที่จะต้องใช้เงินเขารัฐบาลก็ต้องชำระคืนให้เขาในวาระแรกที่ทำได้
อืม ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ได้ทำแบบนั้นแต่พอทำไปแล้วกลับดึงเอา
อ่า
สามหมื่นห้าพัน ล้านจากเขา ไปเข้าเป็นกองที่จะแจกไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต
ไอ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  ที่เราเรียกกันว่า Digital Wallet
มัน ผิดตรงนี้แหละ
อ่าทั้งที่จริงๆแล้วมันจะต้องใช้หนี้มันก็จะไปผิดอันที่บอกว่า
นะครับ เพราะเขาบอกไม่ให้ลดถูกไหมครับ
ผิดไปลดเงินส่งใช้ต้นเงินกู้
ถูกต้องไม่ให้ลดไม่ให้เปลี่ยนแปลงถูกต้องคุณไปลดไปเปลี่ยนแปลงคุณเอาไปเข้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตถูกไหม
ครับ
ผิดประการที่สองก็คือพอไปเข้าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยสสสวเท่ากับว่าได้ใช้งบประมาณนี้ทางอ้อม เพราะว่ามันคือการหาเสียง
อืม